สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วสำหรับเซิร์ฟ 428 นะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาทำการสอนหาหยกกับหาเศษแดงนะ ซึ่งถามมาหลายคอมเมนต์มากๆนะ แล้วเราตอนแรกกะจะทำวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ แต่ว่า ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ แล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทำวันนี้เลยแล้วกันนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยคือเบียร์คุยะเราตอนนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากห่างหายไปตั้งแต่วันที่กิจกรรมเบียร์วันสุดท้ายนะ ก็ โอ้กว่าจะได้1เศษอะคือแบบยากมากต้อง ผ่านหอคอยอะประมาณ 20-30 ชั้นเลยนะกว่าผมจะได้หยกมาพอสุ่ม แล้วก็ เราต้องทำการสุ่มชุนซุย ไปประมาณ 30 กว่าโทเค็นเพื่อหาหยกนะ ซึ่ง ตอนแรกไม่ได้กะว่าจะหาไม่ได้กะว่าจะเอาชุนซุย แต่ว่ามันต้องสุ่มเพื่อเอาหยกนะ และซึ่งเหตุการณ์ วิบัติกว่านั้นก็คือ ลืมไปว่าชุนซุยแม่งหมดวันอาทิตย์นะ ไม่ใช่วันจันทร์เหมือนเซิร์ฟหลักวันนี้นะ สรุปแล้วคือได้แค่ 29 เศษนะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยตอนแรกกะว่าจะเอาแบบพรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวค่อยสุ่มพรุ่งนี้อีกทีนึงก็ครบละ เพราะผมจำได้ว่าที่ผมสุ่มไปมัน 49 ครั้งก็คือสุ่มอีกแค่ครั้งเดียวก็คือจะได้เศษชุนซุยการันตีมาเป็นทั้งหมด 31 เศษ แล้วคือแบบว่าก็คิดก็คือเล่นเซิร์ฟหลักจนชินอ่ะเข้าใจไหมก็แบบเซิร์ฟหลักมันหมดวันจันทร์ก็คิดว่าอันนั้นมันจะหมด เราก็ไม่ได้ดูเวลาใช่ไหมว่าเซิร์ฟเนี่ยมันหมดวันอาทิตย์ก็คือนั่นแหละ ดวงซวยแล้วยัง โอ้สมองไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไว้สุ่ม ไหนๆมันก็สุ่มมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยหาอีกหนึ่งเศษตอนตัวอาวุธมาแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวนี้จะมาหาสอนหาหยกก่อนนะมาเริ่มด้วยอันแรกเลย เนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่านี้โอเคอันนี้มันไม่มีเริ่มด้วยอันแรกเลยก็คือภารกิจรายวันนะนี่ภารกิจรายวันถ้าเราทำครบมันจะได้ทั้งหมด อันนี้58กับ128อันนี้ก็รวมกันเองนะว่ามันได้เท่าไหร่นะแต่ว่าอันนี้มันต้องใช้ครบ880ด้วยก็เดี๋ยวเราเอาราคาหยกทั้งหมดที่เราได้มาแล้วก็มาลบกับ888ก็จะได้เป็นจำนวนน่าจะสุทธิสูงสุดแล้วแหละ โอเคอันนี้58อันนี้128แล้วก็อันนี้อีก100ก็รวมๆแล้วประมาณเกือบ300ได้ อันนี้เกือบ300นะแล้วก็จะมี อารีนารายวัน ผมเพิ่งสังเกตนะว่าอารีนารายวันที่มันแจกทุกวันอะเซิร์ฟเนี่ยมันได้แค่ไม่ มันได้น้อยอะเอาจริงมันได้น้อยตอนนี้แต้มผม 1,359 1,359 แล้วก็ยังตีอารีนาได้อีกนะยังไม่ได้ตีก็น่าจะสัก 1,400 ถึง 1,500 ไม่น่าจะถึง 1,500 น่าจะได้สัก 1,400 อันนี้มันแล้วแต่คนว่าจะได้หยกเท่าไหร่นะก็อันนี้มาดูได้อันนี้คือมัน ไม่ชัวร์อันนี้บอกยากนะก็นี่แหละตามเนี้ยบางคนก็ถ้าอันดับสูงๆก็จะได้100กว่าอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือไม่ fix อันนี้ก็แล้วแต่คนก็สามารถมาดูได้สำหรับอันนี้ โอเคแล้วก็กิจกรรม ท้าทายนี่เซเลฝึกฝนอันนี้ถ้าจะไม่ผิดมันมาน่าจะวันเว้นวันอันเนี้ยมันตีได้3ชั้นชั้นแรกได้50หยกชั้นที่2ได้100หยกชั้นที่3ได้150หยก กิจกรรมนี้ได้ทั้งหมด300หยกด้วยกันแล้วก็ โอ้อันนี้ดัน อันนี้เดี๋ยวค่อยลงวันหลังแล้วกันนะอันนี้คลิปนี้คงไม่ได้ทำโอเคแล้วก็ dungeon เขาเรียกอะไรนะ dungeon หลักอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมไม่ชัวร์อันนี้มันเปิดไปหมดแล้วนี่หว่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะดูนี้ก็ได้ โอเคอันนี้ได้10หยก20หยก30อันนี้ก็มันก็ไม่ได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะก็เนี่ยถือว่าเป็นแนวทางการหาแล้วก็ดองหยกไปเลยนะเราอาจจะไม่ได้แบบแนะนำเป็นหารายวันแต่ว่าก็เนี่ยเป็นวิธีการหาโอเคอันนี้1แล้วนะแล้วก็ถ้าใครเล่นแบบเป็นเซิร์ฟใหม่ๆมันก็จะมีทางด้านของเลเวลกิล เลเวลกิลเวลากิลเรา level up มันก็จะได้หยกประมาณ100 200ประมาณนี้แหละนะจำไม่ได้นะสำหรับหยกมันจะมีกล่องอยู่ตรงเนี้ยอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วก็ อีกหนึ่งวิธีที่แบบว่าค่อนข้างเป็นวิธีหลักๆเลยก็คือการไต่หอ ทุกๆหอทุกๆประมาณชั้นที่เลข5ที่ลงท้ายด้วยเลข5อย่างเงี้ยมันจะได้หยก อันนี้ตั้งแต่ชั้น205ขึ้นไปมันจะได้500หยกนี่ตั้งแต่205นะถ้าผมจำไม่ผิดชั้น200มันได้แค่200หยกอะ มันจะได้300หยกโอเคชั้น200ได้แค่300หยกตั้งแต่ชั้น205ขึ้นไปมันจะได้500หยก205กับ210มันจะเลขลงท้ายเลขทุกๆ5ชั้นน่ะ ทุกๆ5ชั้นลงท้ายเลข5กับเลข0น่ะมันจะได้ครั้งละ500หยกตั้งแต่ชั้น205ขึ้นไปนะอันนี้ก็พยายามไต่กันเอาเองแล้วกันนะอันนี้มันอยู่ที่ความขยันแล้วก็อยู่ที่ตัวละครเราด้วยว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนแต่ณปัจจุบันผมตันอยู่ที่210เพราะตัวละครมันเปิดก่อนทั้งทีมแล้วก็เราไม่มีตัวละครมายื้อก็คือแตกครับอยู่ได้สูงสุดเลยก็คือมันเหลือแค่ประมาณ2ตัวเนี่ยเหลือแค่โคมามุระกับมายุริแต่ก็ยังไม่ชนะ ก็ประมาณนั้นแล้วก็ จากนี่ quest เดี๋ยวนะนี่มันจะเป็น quest หลักอันนี้ก็มาดูเอาว่าเนี่ยอย่างเนี้ยสำเร็จภารกิจ 14-4 ได้100แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเรื่อยๆนะตัวละคร5ดาว1ตัวได้100เลเวล60ได้150เปิดโซ อาวุธสะสมเนี่ยมันจะมีเนี่ยเป็นแบบภารกิจยิบย่อยนะอันเนี้ยมันก็ไม่สามารถได้ทุกวันน่ะเนาะก็พูดยากเหมือนกันเนี่ยแชร์ตัวละครอันเนี้ยไม่เคยแชร์ UR SSR UR SSR โอเคเดี๋ยวนี้ค่อยไปจำมาแล้วกันนะนี่เพราะว่าเนี่ยผมไม่ค่อยแชร์เท่าไหร่เลยจำไม่ได้โอเควิธีหาหยกก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งนะแล้วก็เนี่ยสุ่มอันเนี้ยมันก็มีโอกาสได้อยู่แต่ว่ามันก็ มันแล้วแต่ดวงนะอันเนี้ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ประมาณนี้วิธีหาหยกหลักๆน่าจะมีแค่ประมาณนี้แหละแล้วก็ต่อไปเป็นวิธีหาเศษแดงนะเศษแดงก็คือ1เลยเราต้องซื้อนี่ เราต้องซื้ออันนี้5ครั้งต่อวันโอเคเพราะว่าเราต้องตี arena วันละ10ครั้งนี่แล้วตอนนี้เป็นช่วงคูณ2ด้วยเนี่ยเศษแดงได้คูณ2โคตรคุ้มเลยนะเนี่ย ตี arena วันละ10ครั้งได้เศษแดงปกติจะได้แค่1แต่เนี่ยมันเป็นช่วงกิจกรรมมันจะเป็นคูณ2ก็จะได้2อัน แล้วก็ จากกิจกรรมเคียมปจิอันนี้ อันนี้ผมน่าจะไม่ได้อยู่อันเนี้ยถ้าเรา ผ่านรอบเข้ามาได้ตอนแรกสุดเลยอ่ะมันจะมี มันน่าจะเป็นรอบที่แบบต้องตีกันแบบ ที่มันจะประกบคู่ยังไงสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้นะแต่นั้นมันก็จะได้เศษแดงอยู่ก็ มันต้องแต้มถึงอ่ะมันถึงจะเข้ารอบมาตีได้ก็นั่นแหละประมาณนั้นมันก็ยังมีโอกาสได้เศษแดง4เศษ5เศษ7เศษก็แล้วแต่ดวงของคนละกันนะแล้วก็ หอคอยก็จะมีโอกาสได้เศษแดงแต่ว่ามันผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มที่ชั้นที่เท่าไหร่นะอันนี้แต่ว่าหอคอยก็ได้อยู่ส่วนมากมันจะได้ครั้งละ4เศษมั้งครั้งละ4เศษแดงแล้วก็ร้านเซเทฝึกฝนที่เป็นร้านค้าเนี่ยมันจะเป็นไม่ใช่ร้านค้านี้สิมันจะเป็นร้านค้าที่อยู่ในเซเทฝึกฝนนั่นเนี่ยมันก็จะมีลดราคาประมาณขั้นต่ำน่าจะ 10% มั้ง 10% 15% 20% อันนี้ก็แล้วแต่งบของแต่ละคนที่จะซื้อนะแล้วก็ในหน่วยนี่ในกิลก็สามารถหาได้เหมือนกันก็คือจะเป็นรางวัลหน่วยอันนี้แนะนำเลยก็คือเปิดให้ได้ตั้งแต่กล่องตั้งแต่ ขั้น3ขึ้นไปตั้งแต่ขั้น3ขึ้นไปให้มันได้กล่องเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เศษแดง นี่ ผมแนะนำให้เป็นขั้น3กับขั้น4 2อันพอเป็นขั้นที่5อันนี้มันจะมีโอกาสเปิดได้เศษตัวละครงินโทเซนแล้วก็ไอเซนประมาณ3อันนี้ ก็คือกล่องเนี่ยจะเป็นโอกาสได้เศษกล่องอันนี้เป็นอันเนี้ย <laughs> เขาเรียกอะไรนะ5ดาวเรียกเป็นดาวแล้วกันนะ5ดาวมันจะมีโอกาสได้เศษตัวละครส่วน3กับ4ดาวจะมีโอกาสได้เศษแดงส่วน6ดาวจะได้เศษของไอเซนชัวร์ๆจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ อีกอันนึงก็เป็นอัญเชิญนี่อันนี้สุ่มมันก็มีโอกาสได้เศษ นะกดไม่ติด ขึ้นไปสิลูกโอเคมันก็มีโอกาสได้เศษแดงเช่นเดียวกันอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงคนแล้วก็ร้านค้ามันจะมีอันไหนวะที่ซื้อเศษแดงได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ซื้อเศษแดงสิมันจะเป็นซื้อกล่อง พูดผิดนี่กล่องสารพัดนี่ กล่องนี้ ไอ้พวกกล่องร้านค้าอะไรพวกนี้มันจะรีทุกๆ1เดือนน่าจะรีประมาณวันที่1น่าจะเข้าประมาณวันที่1เนี่ยอันนี้ก็เนี่ย10กับ15ถ้าเป็น ID หลักของผมก็คือก็จะกวาดซื้อไอเนี่ยแถว2อันล่างให้หมดอยู่แล้วแต่ว่า ID นี้มันทรัพยากรค่อนข้างน้อยก็เลยซื้อยังไม่ได้แล้วก็เราเพิ่งไปแลกเป็นโทเซนมา ก็นั่นแหละ2กล่องนี้ก็จะมีโอกาสได้เศษแดงแล้วก็ กล่องที่เป็นหัวใจนี่กล่องหัวใจก็นี่ก็มีโอกาสได้เศษแดงเช่นเดียวกันแต่ว่าส่วนมากผมจะเลือกเป็นอันนี้มากกว่าแกนแท้ปลุกตื่น อันนี้ก็เป็นร้านค้าปกติอันนี้ร้านคูปองเศษแดงก็น่าจะมี แล้วก็มีเป็นอีเวนต์อันเนี้ยอันนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้นะนี่ เนี่ยหลักๆมันจะมีประมาณเนี้ยสำหรับหาเศษแดงกับ หาเศษแดงกับหาหยกนะต่อไปจะเป็นการใช้หยกรายวันของส่วนตัวผมนะใช้หยกรายวันคือเปิดมาปุ๊บเปิดมา interface ปกติใช่ไหมเปิดเข้าเกมมาแล้วก็กดซื้อทองปกติผมจะซื้อที่5ครั้ง5ครั้งมันจะอยู่ที่รวมกับครั้งฟรี2ครั้งด้วยนะเราก็จะเท่ากับว่าเราจะเสียซื้อหยกประมาณ3ครั้งเอ๊ะเสียซื้อทองอ่ะประมาณ3ครั้งก็ไม่น่าจะถึง100นะแต่ก็เนี่ยแหละอันนี้คือแล้วแต่คนนะหรือว่าจะซื้อฟรี2ครั้งก็ได้อันนี้แล้วแต่แล้วก็อีกอันนึงก็คือนี่ ข้าวปั้น อันนี้ก็ปกติผมจะซื้อแค่วันละ5ครั้ง 5 ครั้งเลย ก็จะเป็นครั้งฟรี1ครั้ง แล้วก็เสียตังค์4ครั้ง เสียตังค์4ครั้งก็จะหมดไม่ถึง200ไม่ถึง200หยก แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นอันนี้ นี่อันนี้คือเราจะซื้อทุกวันเห็นไหมซื้อมา22วันละ อันนี้คือซื้อ น่าจะทุกวันเลยนะ น่าจะไม่เคยขาดเลยด้วยซ้ำอันเนี้ย ก็อันนี้มันแล้วแต่คนนะว่าถ้าใครมีทรัพยากรก็ซื้อใครไม่มีก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็ ที่ให้ดูไปเมื่อกี้นี่จะเป็นอันนี้ซื้อวันละ 4-5 ครั้ง แล้วแต่ว่าเรามีตั๋วฟรีอยู่กี่อัน ถ้าเป็น ID หลักอ่ะผมจะซื้อแค่4ครั้ง เพราะว่ามันจะได้จากอีเวนต์เติมได้จากอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ก็คือมันจะค่อนข้างพอ แต่ว่าเซิร์ฟ ID อย่างเงี้ยมันก็น่าจะต้องซื้อวันละ5ครั้ง ก็อาจจะต้องเสียหยกเพิ่มไปหน่อยนึง เท่านี้ แล้วก็ กิจเซเทฝึกฝน อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถซื้อเศษแดงซื้อหินม่วงได้ระหว่างทางที่เป็นร้านค้า อันนี้ก็แล้วแต่คนจะซื้อ แล้วก็กล่องที่เป็นกล่องสุดท้ายที่มันจะเปิดของได้ อันนี้ถ้าเป็น ID หลักผมเปิดเต็มทุกอัน 3 ชั้น แต่ถ้าเป็น ID นี้ผมเปิดแค่ 3 ครั้งก็คือ 10 20 30 หยกแค่นั้นเลย เพราะว่ามันค่อนข้างหายากในทรัพยากรนะ ก็เลยเอาแค่นั้น แล้วก็เดี๋ยวนะ อันนี้ขอรับอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ปั๊บก็ให้ อันนี้ยังเหลือใช้อีกนิดหน่อย ต่อไปถ้าซื้อถ้าจำไม่ผิดนะก็ จะเป็นรีนี้รี interface แต่ว่าต้องซื้อนี่ก่อนนะ ซื้ออัน 150,000นี่ก่อน แล้วก็กดรี อันนี้น่าจะซื้อ อันนี้น่าจะรีประมาณ3ครั้ง 10 ทอง ไอ้10 หยก 20 หยก 30 หยก อันนี้แล้วแต่คนนะ อาจจะ ไม่ซื้อก็ได้ หรืออาจจะซื้อแค่รีแค่ครั้งเดียวก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนนะ เพราะว่าแต่ละคนมันก็มีวิธีดองหยกไม่เท่ากัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือหน่วยอันนี้ก็ เราอาจจะเสียเงินเสียหยกรีเพื่อให้มันได้เศษแดง หรือบางคนผมเห็นเขาเปิดแบบ วันละ500กว่าหยก เพื่อเอาให้ได้เศษไอเศษ5ชิ้น อันนี้ก็แล้วแต่คนเหมือนกันอีกแล้วนะ อันนี้เพราะว่าแต่ละคนก็นั่นแหละดองหยกมาไม่เท่ากันนะ วิธีใช้หยกก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้แหละมั้ง 1 อัน 2 อัน อันนี้ 3 อัน อารีนา 4 อัน แล้วก็อันนี้อีก 6 แล้วก็นี่อาจจะเป็นเปิดฟรี ลด 50% อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าช่วงนี้เราค่อนข้างอัตคัดเราเลยไม่เปิด ปกติผมจะเปิดนะ แต่ว่านี่แหละ ช่วงอัตคัดก็ขอไม่เปิดแล้วกัน แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะ อันนี้น่าสนอยู่แค่ 40 หยกเองไม่เป็นไร ถึงจะเกลือๆหน่อย แต่ว่าเปิดครบมันก็จะได้เป็นหิน เขาเรียกอะไรนะ หินนั้นแหละ เรียกว่าหินอะไรก็แล้วแต่เถอะ มา อันนี้เดี๋ยวซื้อหยกก่อน ไม่ใช่ซื้อหยก ซื้อสตามิน่า โอเค ซื้อเป็นรายวันปกติ อันเนี้ยซื้อเพื่อเราจะได้มาทำการอัพตัวละคร เร่งตัวละคร มันจะได้แบบไปต่อได้ ตะลุยด่าน ตะลุยหอคอยนะ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกเนี้ยผมว่า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องงกขนาดนั้นก็ได้ เราก็ซื้อๆไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ 844 ขาดอีกนิดนึง 844นี่ซื้ออะไรดีวะ ขาดอีก50กว่า ปกติผมจะเปิดอันนี้ไง ถ้าเปิดเนี่ยมันก็จะได้พอดีแหละ มันก็จะเสียเพิ่มนิดนึง แต่ว่า อ่ะเปิดไปก็ได้ มันจะได้ครบๆนะ ภาคว่าให้ โอเค ได้2เศษ แล้วก็กด รับ โอเค แล้วก็มาอันนี้เป็นอัญเชิญรับ แล้วก็เปิดของฟรี ป๊าบก็ให้ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร เดี๋ยวนะ ขอส่งไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำการดูตัวละครเบียคุยะนะ ปัจจุบันของ ID เรานะว่าไปถึงไหนละ มา เบียคุยะตอนนี้พลังเป็นอันดับ1ของ ID แล้วนะ พลัง 31,000 แซงมัตสึโมโตะไปค่อนข้างเยอะ เบียคุยะพลัง 31,000 พลังโจมตีอยู่ที่ 27,000 กว่าๆเลือด 5,600 ไม่ใช่เลือด พลังป้องกัน 5,600 เลือดอยู่ที่ 140,000 กว่าๆอุปกรณ์ก็ปลดได้ประมาณนี้ มีอันนี้ปลุกตื่นแล้ว1ขั้น ปลุกตื่น1ขั้นเหลือนี้ยังไม่ได้ปลุกตื่นนะ โอเค ส่วนดาวตอนนี้แค่4ดาว แต่ว่าในอนาคตกะจะทำ5ดาว เพราะว่า5ดาวไม่ได้อัตรา damage มันทำให้มิคุยะตีแรงขึ้น แล้วก็ มีแผนว่าจะเอาอาวุธปลุกตื่นด้วย เพราะว่าไอกิจกรรมที่ผ่านมาใช่ไหมเราแลกอันนั้นครบเสร็จปุ๊บ ไอเหรียญลุงอ่ะ เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เราก็เลยมาแลกเป็นอันนี้ไว้นี่ ไอโมจิอ่ะ เรามาแลกเป็นเหรียญลุง ตอนนี้มีอยู่30 แล้วก็เรามีอันนี้อีก กว่าจะถึงอีเวนต์หน้าก็น่าจะแลกได้5เหรียญ เท่ากับว่าเรามี35 ถ้าเรามีของแลกของอีเวนต์หน้าอีกแค่10ชิ้น เราก็แลก อาวุธปลุกตื่นเบียคุยะได้แล้ว เอาของแลกอีเวนต์หน้าใช่ไหมมาแลกเป็นเหรียญลุง แล้วก็เอาเหรียญลุงมาแลกเป็นของเบียคุยะ แต่ไม่แน่ใจว่าอีเวนต์หน้าอาวุธ เขาเรียกอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าอีเวนต์หน้าเบียคุยะมันจะเข้ามาให้แลกด้วยหรือเปล่านะ แต่ถ้าเข้ามาให้แลกก็ถือว่าโอเค ถ้าไม่ได้เข้ามาแลกก็ดองไว้ยาวๆแล้วกัน โอเคมาเดี๋ยวเราอัพตัวละคร มา อัพไป อัพ โอเจโนโคโตบริ นี้54 54 1เดี๋ยวนะ ตอนนี้ตัวละครเรา น่าจะต้องอัพให้มันเป็น เดี๋ยวมันต้องไปตะลุยด่านหลักด้วย แต่ว่าด่านหลักเดี๋ยวค่อยไปตะลุยพรุ่งนี้แล้วกันนะ วันนี้คงไม่ตะลุยหรอก เดี๋ยวเราค่อยไปตะลุยพรุ่งนี้ทีเดียว วันนี้ถือว่าเอาแค่นี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาทำการดูอีเวนต์ใหม่ของเซิร์ฟนี้กันเถอะ อีเวนต์ใหม่ตีไอเซน ซึ่งอีเวนต์ตีไอเซนมันก็เหมือนกับอีเวนต์อื่นๆ แต่ว่าด้วยความที่ ID นี้เป็น ID ที่เพิ่งจะมาตีครั้งแรก เดี๋ยวเราจะมาลองตีกันว่าจะได้ขนาดไหนนะ แล้วก็ของแรกจะแลกอะไรดี ของแรกอันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมอยากแลกเป็นป้าเลสึ ต่อให้แลกมาแล้วมันได้3ดาวก็เถอะ เดี๋ยวก็จะมีคนถามว่าทำไมถึงไม่แลกโทเซนนะ โทเซนผมมีแล้วใช่ไหม1ตัว ผมแลกมาจากร้านค้ามันได้แค่3ดาว แล้วเราขาดเศษ โทเซนอีกแค่27เศษ เราจะได้โทเซน4ดาว เรามีกล่องอันนี้อีก4อัน ก็เท่ากับว่า เราขายประมาณ23ถ้าแลกอันนั้นมา50มันก็อาจจะเหลือเพราะฉะนั้นแล้วแลกป้าเลสึก่อนแล้วก็เดี๋ยวเผื่อเราเปิดฟรีอะไรนู่นนี่นี่นู่นนี่นั่นได้นะก็เดี๋ยวค่อยแลกไปอีกทีนึงแล้วกันโอเคเป้าหมายเราเลยคือแลกป้าเลสึถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูเป็นเป้าหมายอื่นแล้วกันนะ มาลองตีกัน ไอเซนโซซึเกะทีมเราเอาทีมนี่แหละไป มาลองตีกัน ฟันเข้าไป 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 แล้วก็ตบหน้าเข้าไป ตีเข้าไป ไม่แน่ใจนะว่าเราจะได้เท่าไหร่เพราะว่านี่ไม่เคยตีเหมือนกันนะเพราะมันเพิ่งมาวันแรกด้วย ฟัน ฟัน ฟันเข้าไป ป้าพอให้ ป้าพอให้ ช่วงนี้ก็จะแบบลงคลิปบ้างไม่ลงบ้างนะเพราะว่า เหนื่อยด้วยนะแล้วก็ไม่ค่อยว่างทำเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามลงแบบ ไม่หายไปนานมากนะอาจจะลงแบบ วันปกติเราจะลงตอนกลางคืนกับตอนเช้าใช่ไหมแต่ว่าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นลงแค่ตอนกลางคืนเป็นหลักตอนเช้าก็อาจจะไม่ได้ลงมากนะอาจจะไม่ได้ลงอาจจะมีบ้างบางวันนะแต่ว่าเดี๋ยวรอแบบทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางก่อนเดี๋ยวค่อยมาลงแบบรัวๆเหมือนเดิมแล้วกัน ตีเข้าไป ตีเข้าไปอีก โอเค มา โด โป้งเข้าไป เจ็บอยู่เนี่ย โอเค ยังดีที่เราไม่มีจิตซีซีนะ มา เอริมารุปาบเขาให้ 33,000 เกมจิปาดเข้าไป 58,000 ลูเคีย ยิงเข้าไป แล้วก็ ฟันเข้าไปอีก ไม่แน่ใจนะว่าจะได้สักกี่อัน ได้เกิน10ก็โอเคแล้วแหละ <laughs> ได้เกิน10ก็โอเคแล้วนะแต่ว่ากิจกรรมมัน ถ้าได้เกิดถ้าได้ไม่ ถ้าเราได้ ไม่ถึง10เราก็จะไม่ได้ป้าเลสึชัวร์ๆเพราะป้าเลสึต้องใช้95กิจกรรมมีแค่9วัน แล้ว9วันเนี่ยตีเอเซนมันไม่ได้อยู่ถึง9วันอยู่แล้ว ตีเข้าไป มันต้องได้แบบ14 15อันแล้วมั้งมันถึงจะพอนะ ถ้างั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายไป เอา อาจจะไปเอาโทเซนแทนตายแกะเวรกรรม ปั๊บ ปั๊บ อัมพาตต้องมาแล้วปั๊บโอเคอัมพาต ได้ฟรีอีก turn หนึ่ง ฟันฟัน ฟันเข้าไป ตีเข้าไป โอเค โทชิโร่ตีกัน มา นี่ ยิงเข้าไป แล้วก็ ฟันเข้าไป แล้วก็โฮ แล้วก็อะไรสักอย่างไม่รู้ โอเค เอาแตกครับ มา2ตัวสุดท้าย น่าจะได้แค่นี้แหละร้อยพันหมื่นแสนล้าน5ล้าน5จบแล้ว จบไปครับ โอ้17เหรียญเลยเหรอ เฮ้ยได้เยอะกว่าที่คิดไปแฮะ โอเค17เหรียญถือว่าโอเคนะ กิจกรรมมีอยู่7วันเดี๋ยว7คูณ7เอาตีไปได้17นะ17คูณ7 119เหรียญ119เหรียญเราแลกป้าเลสื่อได้ แล้วก็เหลืออีกนิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงนะว่าจะเอาอะไร119เหรียญเอาป้าเลสื่อละ1ถึงจะไม่ได้4ดาวก็เถอะแล้วก็อาจจะเอาเป็นเศษแดงนะหรือไม่ก็เอาเป็นหินปลุกตื่นเพราะช่วงนี้เราถ้าเป็น ID หลักอ่ะผมจะเอาเป็นเศษแดงแต่ว่า ID นี้เราอาจจะต้องใช้อย่างอื่นมากกว่าเศษแดงนะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้อง ตามนั้นแหละเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันโอเควันนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิป 428 หาหยกใช้หาหยกหาเศษแดงใช้หยกนะจะเป็นแบบคร่าวๆแล้วกันนะอาจจะไม่ละเอียดมากก็ต้องขออภัยด้วยก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม